ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่ rate เจ็ดร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยอุ้ยร้อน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 
ฮี ข่อยทำมงกุฎหาย ผู้ใดเห็นบ้างน้อ
มาแล้วคุณผู้ชมครับปาบปาบ ปาบ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่าผมของผมเนี่ยเหมือนกับหมออ้อยหรือเปล่าครับ อืมหมออ้อยคืออะไรก็ลองไป search ดูนะครับคือพอดีว่าเมื่อคลิปที่แล้วอะครับมีคนแบบว่าบูลลี่ผมนะครับเขาบอกว่าทรงผมของผมนะครับเหมือนกับหมออ้อยเฮ้ยคือแบบทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับผมรู้สึกแบบสูญเสียความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะครับถ้าพูดอย่างนี้นะถึงแม้ว่ามันจะเหมือนหมออ้อยจริงๆก็ตามเหอะนะแต่แบบ อืมแล้วไงอ่ะคือผมกูเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นหนักหัวส้นตีนอะไรมึงตรงไหนล่ะครับ <laughs> ผมขออภัยคุณผู้ชมครับผมไม่ได้ด่าใครนะครับใครไม่ต้องร้อนตัวนะถ้าเกิดว่าคิดว่าผมของผมเป็นหมออ้อยนะ อ่ะคุณผู้ชมครับก็สลับคลิปนี้นะครับผมแหกขี้ตามานะครับตื่นตอนตีสี่หัวรุ่งคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักตีห้าได้แล้วคุณผู้ชมครับใกล้จะตีห้าแล้วนะครับถามว่าตื่นมาทำไมนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีตู้สุ่มไอเทมมาอีกแล้วคุณผู้ชมครับซึ่งมันใช้เพชรถามว่าใช้เพชรเนี่ยมันดีกว่าสุ่มแบบแบงค์ใช่ไหมถูกต้องครับสุ่มแบบแบงค์เนี่ยกูไม่มีตังค์นะแต่ถ้าแบบเพชรเนี่ยผมสามารถสะสมเพชรนะครับในหนึ่งเดือนนะครับได้ สามหมื่น ได้คุณผู้ชมครับแล้วเพชรที่ผมมีอยู่ สี่หมื่น กว่าเนี่ยคือผมสะสมเป็นระยะเวลานานมากคุณผู้ชมครับประมาณเดือนกว่าๆนะถึงจะมีเท่านี้ แล้ววันนี้นะครับไอเทมเฉพาะของตัวละครตัวหนึ่งได้เข้ามาอีกแล้วคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเจ้า ราชาทะเลลึกนั่นเองตื้อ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวที่อยู่บนนิ้วชี้ผมนะครับอ้าวหายไปแล้วโอเคนั่นแหละครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับมงกุฎของราชาทะเลลึกให้คุณผู้ชมดูนะครับดูซิว่าเราจะเสียไปมากน้อยแค่ไหนนะครับกาชาจะเกลือหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมคิดว่าผมจะเอาสองอันด้วยคุณผู้ชมครับเอ ก็เดี๋ยวมาดูตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับก็ตัวละครราชาทะเลลึกนะครับผมปั้นได้แบบกึ่งกึ่งกลางๆนะครับไม่สุดคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าไม่สุดมากๆคุณผู้ชมครับเพราะว่า damage ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ในระดับที่แบบก็น้อยอยู่นะไม่ใช่ปานกลางก็ปานกลางหรือว่าน้อยเออนั่นแหละตามนั้นครับ <laughs> ก็ตามที่เห็นแหละคุณผู้ชมครับก็อาวุธเฉพาะแล้วก็ตาเฉพาะนะครับผมอัพได้ไปประมาณนี้นะครับสำหรับของผมนะครับเห็นไหม ตาเฉพาะเนี่ยเอ่อสี่ดาวคุณผู้ชมครับแล้วก็สามารถดันไปได้อีกนะครับนี่เพราะว่าผมเตรียมตาอสูรนะครับไว้เยอะมากครับผมหกชิ้นนะครับผมคิดว่าถ้าผมกดอัพไปเนี่ยผมจะได้สักประมาณเอ่อห้าหกดาวคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะทำให้เลือดของราชาทะเลลึกนะครับเยอะแล้วมันก็จะโจมตีแรงยิ่งขึ้นเวลาเลือดหมายถึงว่าเวลาเลือดมันเยอะและเวลาลดเนี่ยเปอร์เซ็นต์การลดเนี่ยคือมันจะไป combo กับ skill โจมตี skill ที่สองครับคุณผู้ชมครับส่วนมงกุฎราชาทะเลลึกนะครับก็ตอนนี้เป็นสองดาวแล้วผมถ้าเกิดว่าผมได้มงกุฎมาเพิ่มนะครับในรอบนี้สองอันคุณผู้ชมครับผมก็จะได้เป็นไอเทมเฉพาะสี่ดาวนั่นเองคุณผู้ชมครับโอ้โหผมคิดว่าน่าจะตีแรงแล้วก็โหดขึ้นมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ขาดมงกุฎนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เวลาอัพเนี่ยมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับคือตีปกติเนี่ยคุณผู้ชมครับ ulti นะโดน damage ไปทั้งหมดนะครับ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับแล้วก็นะครับเสริม damage โบนัสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่า เอช พี ที่เราสูญเสียไปคุณผู้ชมครับก็คือยิ่งเลือดน้อยนะครับยิ่งตีแรงขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมแต่เมื่อเราอัพเป็นไอเทมเฉพาะสามดาวแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ จากสองร้อยสิบนะครับก็จะกลายเป็นสองร้อยหกสิบสี่ damage คุณผู้ชมครับและก็นะครับเวลาเลือดลดนะครับเสริม damage เป็นเจ็ดสิบห้านะครับจากห้าสิบโหโคตรเยอะคุณผู้ชมครับถามว่าอัพมาแล้วเนี่ยโหดขึ้นเยอะไหมผมบอกเลยว่าโหดขึ้นเยอะมากครับผมสำหรับราชาทะเลลึกนะครับต่อยทีนึงครับขึ้นสวรรค์เลยนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับผมมี ไอ ดี ของคนที่เล่นราชาทะเลลึกโหดคนหนึ่งให้มาดูนะครับเพราะงั้นแล้วนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยครับผมเป็นราชาทะเลลึกที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับแต่ของผมเนี่ยผมหามาประดับไว้เพียงเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็ดันไม่ได้สุดหรอกเออถ้าเกิดจะดันสุดจริงๆก็เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาต่อที่เรื่องของเรานะครับตู้สุ่มตุ๊กตาคุณผู้ชมครับหรือว่าตู้คีบตุ๊กตาเล่นครับผมผมจะกดเปิดใช้ตู้คีบก่อนนะครับก็อันดับแรกนะครับผมเลือกมงกุฎมาเลยนี่แน่โอ้โหโคตรเท่เลยครับ อันที่สองครับผมผมขอเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับอันนี้นะครับดูที่เลือกได้กี่อันสามอันนะครับผมขอเลือกเป็นอืมอันนี้อะไรเอ่ย ชิ้นส่วนของส้มเหรอครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับเหมือนว่า พอเราได้ปุ๊บเราก็ได้ของส้มมาหนึ่งชิ้นเลยนี่ว่าดีไหมผมว่าก็น่าจะดีอยู่นะครับเราจะได้แบบลุ้นนิดนึงนะครับว่าได้ stat อะไรคุณผู้ชมครับ ขั้นที่สามนะครับคุณผู้ชมครับผมขอเลือกเป็นการ์ดอัพดาวแล้วกันนะครับแล้วก็ขอเป็นอืออันนี้อะไรเอ่ยของม่วงแล้วของม่วงไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมว่าผมขอเป็นของม่วงก็ได้อะเพราะว่าไอ้สองอันนี้นะมันมีเยอะแล้วนะครับใช้ก็ยังใช้ไม่หมดนะครับตอนนี้นะครับแต่มันให้เลือกอีกสองอย่างว่ะผมว่าเลือกสองอย่างนี้แหละโอเค <laughs> กูจะพูดทำไมเนี่ย เอ่อขั้นต่อไปครับผมขั้นที่สี่นะครับขอเลือกเป็นอืมอัพอาวุธแล้วกัน อัพเกราะแล้วกันนะครับอืมขอเป็นตั๋ว refresh ร้านค้าลึกลับก็ได้เนาะแล้วก็ขอเป็นเงินแล้วกันนะครับอืมประมาณนี้นะครับส่วนขั้นที่ห้านะครับผมว่าผมจะเลือกเป็นกุญแจก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับเอาไว้ไขสมบัตินะครับแล้วก็อันนี้ครับผม point เหรียญไซตามะนะครับอันนี้อะไรวะตัวทาซูอารีนานะครับอืมไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่มั้งก็ครบแล้วครับผมกดยืนยันนี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ตู้คีบตุ๊กตาที่ผมต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมจะเสียไปทั้งหมดนะครับกี่เพชรนะครับผมจะไม่คำนวณให้ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมสังเกตเพชรผมเอาไว้ดีแล้วกันนะครับตอนนี้ยังอยู่ สี่หมื่นสามพัน หกร้อย เพชรคุณผู้ชมครับสังเกตดูเองนะครับสองรอบมงกุฎสองชิ้นเนี่ยผมจะเหลือเท่าไหร่ โอเคครับผมจะสุ่มเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญอมยิ้มที่มันสะสมมาจากตู้รอบที่แล้วคุณผู้ชมครับทำให้ผมสามารถนำมาใช้ต่อได้นะครับ โอเค สุ่มเลยแล้วกัน ลุยนะครับ มาเลย สีเขียว เห็นมีน้องๆบอกว่านะครับ มันจะแบบ fix สีไว้เลยคุณผู้ชมครับว่าสีไหนคือของ rare นะครับ เห็นเขาบอกว่าสีแดง หรือว่าม่วงๆนี่แหละคือของ rare นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาพูดจริงหรือว่าพูดเล่นนะครับ ไป ผมจะสุ่มไปแบบยาวๆไปเลยนะครับ อืม ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนจบนะครับ โอเคแรกๆคงจะไม่ออกอยู่แล้วครับ เร็วๆอ่ะ คงจะเกลือคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าออกออกไวก็ดีนะ กูได้แบบประหยัดเพชรแล้วก็ reset ไวนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ดูดิ ตอนนี้นะครับเรืออยู่สิบเจ็ดอันแล้วอ่ะคุณผู้ชม อืม โอ้โห เหรียญไซตามะมาแล้วครับผม ดีใจมากนะครับ โอเคแลกไปเลยครับผม ผมขอแลกเป็นแบบครั้งต่อครั้งแล้วกันนะครับ ไม่ขอแลกเผื่อนะครับ เดี๋ยวมันจะสูญเสียเพชรไปมากโดยเกินเหตุอ่ะ อืม กดเลย รอบที่สิบหกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับผม เศษอุปกรณ์สีม่วงนะครับ จับต่อเลยครับ อือลุยเลย รอบนี้ล่ะ รอบที่สิบห้านะครับ สีเขียว สีเขียวต้องต้องได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเข้ากับราชาทะเลลึกไง ตัวมันสีเขียวนะครับ กดต่อเลยครับผม รอบนี้สีอะไรครับผม สีม่วง สีม่วงมีลุ้นครับ มีลุ้นครับ ได้ไหม โอ้การ์ดอัพดาวสี่อันคุณผู้ชมครับ โอเคอยู่นะ การ์ดอัพดาวสี่อันเนี่ย เดี๋ยวเราได้เอาไปอัพราชาทะเลลึกต่อเลยนะครับ สุ่มต่อเลย รอบนี้ล่ะเป็นสีอะไร เป็นสีฟ้านะครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าจะให้ผมเดานะครับ มันน่าจะออกตอนชิ้นที่ประมาณว่าเหลือชิ้นที่สาม ชิ้นที่สองอะไรประมาณเนี้ย อืม ผมคิดว่านะ ให้ผมเดานะ เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่า อืม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าครั้งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ <laughs> ไม่ออกภายใน สองถึงสาม ครั้งเนี่ย แสดงว่ามันต้องออกชิ้นสุดท้ายแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมว่ามันจะออกชิ้นที่เท่าไหร่ ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ก็ผมคิดว่านะครับ มันจะออกประมาณชิ้นที่สอง หรือไม่ก็ชิ้นที่สุดท้ายไปเลย ชิ้นที่หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองคอมเมนต์ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทายถูกนะครับ เดี๋ยวผมไปกดหัวใจให้นะครับ โอเค สุ่มต่อเลยนะครับ อื้อหือ ตอนนี้เสียเพชรเพิ่มไปเยอะ เยอะมากคุณผู้ชมครับ เริ่มเยอะขึ้นนะ สีฟ้า มาไหม ไม่มาครับผม โอ้โห ตื่นเต้นไปเองนะครับ โอเค รอบต่อไปครับผม ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ สีม่วง โอ้โห อุปกรณ์เศษสีส้มนะครับ มาแล้วครับผม ต่อไปครับผม ตอนนี้ชิ้นที่สามคุณผู้ชมครับ นี่คือถ้าชิ้นที่สามไม่ออกนี่เท่ากับว่าผมเกลือมากๆนะ ไม่ใช่แค่เกลือปกตินะครับผม เกลือเต็มบ้านนะครับ เอาทั้งทะเลมาไว้ในบ้านกูหมดเลยอะครับ ไป ลุยเลย <laughs> คุณผู้ชม ออกไหมโอ้โหไม่ออกคุณผู้ชมครับชิ้นส่วนสากลโอ้โห เหลือสองชิ้นสุดท้ายครับผมถ้าเกิดไม่ออกชิ้นที่สองเนี่ยผมว่ากาชานี้นะครับ จี เอ็ม แม่งล็อกแน่ๆครับผมผมไม่ยอมนะผมจะไปประท้วงผมจะไปฟ้องผมจะเดินเข้าไปในตำรวจภูธรผมจะไปเขียนบันทึกประจำวันนะครับอืมเขียนว่าอะไรนะหรอไม่รู้ไม่ได้คิด <laughs> กดต่อเลยละกันนะครับเหลืออยู่สองอันไม่เป็นไรนะมาเหอะกูก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเกลือ เอ้ยคุณผู้ชมโอ้โห เย็ดเคในที่สุดนะครับมันก็ออกชิ้นที่สองนะครับถือว่าไม่ได้เกลือซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกชิ้นให้กูกดนะครับโอ้โหกดดีไหมอะคุณผู้ชม โอ้โหมงกุฎราชาทะเลลึกไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยตอแหล ยังไงก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะออกประมาณชิ้นที่สามชิ้นที่สอง หนึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผมจะออกเร็วหรือเปล่านะครับสำหรับรอบนี้นะครับถือว่าออกช้ามากๆนะครับใช้เพชรไปเยอะนะครับสิ้นเปลืองอยู่นะครับมงกุฎราชาทะเลลึกมาแล้วราชาทะเลลึกผมจะได้ตีแรงขึ้นสักทีก็ตอนนี้คุณผู้ชมครับเหลืออยู่อีกหนึ่ง หนึ่งโควต้านะครับถามว่าหนึ่งโควต้าเนี่ยใช้ไปกี่เพชรเดี๋ยวผมขอกดดูนะขอลองนะครับขอลอง หนึ่งพันแปดร้อย เพชรถามว่า หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเนี่ยคุ้มไหมสำหรับชิ้นส่วนปีศาจหกอันนะครับปกติแล้วเนี่ยเราสู้ในเขาเรียกใน arena ประจำวันเนี่ยมันจะใช้ไปทั้งหมดนะครับสามร้อยเพชรเพื่อให้ได้มันมาหนึ่งอันคุณผู้ชมครับ สาม หก สิบแปด อ่ะอันนี้มันเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรพอดีคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามันตกหนึ่งวันอ่ะเราต้องเสียไปทั้งหมดสามร้อยเพชรอยู่แล้วไงสาม หก สิบแปดเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย พอดีอืมผมก็ไม่รู้สึกเสียดายหรอกเพราะว่ามันจะนำไปต่อยอดต่อได้นะครับโอเคกดแรกเลยละกันกดเลยนะครับไม่แคร์ไม่หวั่นอยู่แล้วอ่ะ เอาไงเอากันมาเลย อืมหมดไปแล้วผมสำหรับกาชาตู้แรกนะครับตู้ต่อไปมาเลยครับผม reset จัดไป โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันที่ตู้ที่สองต่อเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมครับผมของผมเลือกแบบแบบเดิมเลยนะครับก็แตกต่างนิดหน่อยนะครับโอเคจับเลยนะครับลุยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปแบบไวๆเลยนะครับจะไม่แบบลีลาแล้วนะครับ ได้ไหมไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันขอบ้างก็ยังดีทำไมไม่ออกให้กู ครึ่งทางแล้วก็ยังไม่มา ออกสักทีเถอะไม่มาเหมือนเดิมอยากโดนช้อนเหรอเดี๋ยวปัดเสยคางเลย เฮ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นชิ้นที่ห้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเหลืออีกสี่ชิ้นคุณผู้ชมครับมันจะออกชิ้นสุดท้ายไหมเนี่ยรอบที่สองเนี่ยคือกาชาตู้คีบตุ๊กตาเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีความว่าแบบออกก่อนออกก่อนมากๆอะผมไม่เคยมีความรู้สึกผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์แบบออกก่อนมากๆเนี่ยก็คือในสิบอันแรกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมอยากรู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่านะครับคนที่ดวงดีในในครึ่งแรกอ่ะเออครึ่งครึ่งครึ่งหน้าคือผมชอบมาได้แบบครึ่งหลังไงแล้วครึ่งหลังที่ได้เนี่ยมันก็คือสามอันสุดท้ายคุณผู้ชมครับตลอดเลยนะครับผมไม่เคยแบบดวงดีกับเขาเลยนะ <laughs> บางทีก็เสียใจครับทำไม จี เอ็ม ถึงทำแบบนี้กับผมอะครับผมอุตส่าห์แบบสะสมเพชรมาตั้งนานเพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> เราจะไม่มัวมานั่งเสียใจอยู่นะครับเราจะสุ่มต่อเลยนะครับคือชีวิตมันต้องเดินต่อไปอะครับอืม อกหักก็ต้องแบบเดินต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับ กดเลยลุย ตอนนี้นะครับชิ้นที่สามแล้วคุณผู้ชมครับจะมาไหม มาแล้วแหละเอ้ยไม่มาว่ะคุณผู้ชมครับโอ้โหเหลือสองชิ้นอีกแล้ว อีกแล้วเหรอนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกชิ้นที่สองอีกเนี่ยผมคิดว่า จี เอ็ม เขาล็อกแล้วแหละนะครับล็อกแบบทุกทุกตู้เลยอ่ะเออไม่ใช่แค่ตู้ผมนะตู้ของคุณผู้ชมก็น่าจะล็อกเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะ ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ป้าบ คุณผู้ชม มันไม่ใช่แล้วอะครับมันออกชิ้นสุดท้าย <laughs> รอบนี้มันออกชิ้นสุดท้ายโอเคกูกดโดยไม่คิดอะไรแล้วนะครับได้ก็คือได้นะครับอืม เอ้ยคุณผู้ชมครับมันได้อะครับอุ้ยดีใจมากๆเลยอะครับแม่งโอ้โห ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะได้กาชานะครับอืมตอแหล อืมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการสุ่มกาชามงกุฎของราชาทะเลลึกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากดูการรีวิวตัวโหดๆนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับผมจะยืม ไอ ดี ของเขามารีวิวนะครับเป็นราชาทะเลลึกอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายวู้ฮู้ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่า skill มันเท่หรือเปล่านะตั้งแต่เป็นสามดาวมาคุณผู้ชมครับอ่ะ skill item เฉพาะสามดาวแล้วผมบอกเลยว่าน่าจะอลังการงานสร้างอยู่เลยครับรู้สึกว่าเคยเห็นแวบๆนะว่ามันจะเป็นแบบฝนตกอ่ะเคยเห็นใน real time นะครับอืม นี่คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห โคตรเท่เลยครับประมาณว่ามีฝนตกโปรยปรายแล้วก็ต่อยท่ามกลางสายฝนนะครับพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับคือในความเป็นจริงอ่ะราชาทะเลลึกเวลามันโดนน้ำมันจะโหดขึ้นนั่นเองนะครับอ่า โคตรเท่นะครับส่วนความแรงนะครับเดี๋ยวรอดูตอนไคลแม็กซ์นะครับตอนประมาณกลางๆเกมหรือว่า late game นะครับเดี๋ยวราชาทะเลลึกผมจะต่อยแรงมากๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าสามารถปิดเพื่อนในหมัดเดียวได้หรือเปล่านะครับ อืมเป็นวันพันแมนตัวปลอมอ่ะเออ มาแล้วคุณผู้ชมครับปาบปาบ ปาบโอ้โหผู้ชมครับหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นโอ้ยเยอะมากๆอันนี้คือเยอะมากๆสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำ damage ได้เยอะเท่านี้มาก่อนโคตรแรงเลยโอ้โห